Just give me a reason to keep my heart beating. Don't worry, it's safe right here in my arms. As the world falls apart.
สวัสดีครับ คลิปนี้เรา มาสอนวิธีการซ่อมเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับ ยี่ห้อ Otto นะครับ ยี่ห้อรุ่น BE 120 นะครับ การซ่อมแต่ละยี่ห้อมันจะแตกต่างกันไปนะครับผม แล้วแต่ยี่ห้อนะ ราคาแพงก็จะ ยุ่งยากขึ้นมาหน่อยนะครับผม แต่ตัวนี้เป็นราคาถูกนะครับ มันก็จะ เป็นวงจรง่ายๆนะครับผม ใช่ ในคลิปนี้นะครับ เราจะ ซ่อมสายขาดนะครับผม สายขาดข้างในนะครับ ได้ยังไงว่ามันขาดข้างในนะครับ เราจะมีอุปกรณ์1ตัวในการใช้วัดนะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ตัวนั้นก็คือ มัลติมิเตอร์นะครับผม มัลติมิเตอร์เป็นอุปกรณ์ทั่วไปสำหรับช่างไฟฟ้านะครับ ที่ใช้ วัด สายไฟใช้วัดกระแสไฟนะครับผม ใช้วัดทุกอย่างเลยนะฮะ เพื่อหาจุดที่มันชำรุดของเครื่องใช้ไฟฟ้าของสายไฟของทุกอย่างเลยนะครับผม ที่ใช้ไฟฟ้านะครับ ใช่ สายขาดนะครับ โอเค เราจะซ่อมมันได้ยังไง นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเปิดด้านล่างนะครับ เปิดฝาด้านล่าง ทุกยี่ห้อก็จะเปิดฝาด้านล่างกันหมดนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับผม อันนี้นะครับ เปิดมาก็จะเห็นเลย ขาด <laughs> ขาดแล้วนะครับ ขาดแล้วนะครับ ดูใกล้ๆ ขาดแล้วนะครับ แล้วเราจะซ่อมมันยังไง โอเค วิธีการซ่อมก็เบสิกทั่วไปนะครับผม ใช้ของมีคมนะครับ คัตเตอร์นะฮะ คัตเตอร์ นะครับผม ปอกสายนะครับ ปอกสาย
Give me a reason to keep my heart beating. Don't worry, it's safe right here in my arms.
ปอกทั้งสองด้านเลยนะครับ ปอกเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะฮะ จากนั้นก็เอามาพันกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมสำหรับไฟฟ้า ครบวงจรแล้วนะครับ แต่ว่างานยังไม่สวยนะฮะ เราต้องเก็บงานด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วนะครับผมเราลองไปใช้ดูกันดีกว่านะครับ โอเคครับผมทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ นะครับ มาดูกันครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม หมุนนะฮะหมุนปกตินะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการซ่อมเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะฮะ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ